น่ารักนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามีเพลงชิซุกะเดคิซุงิ
อืม
เรามีโนบิตะยัง
เหมือนจะมีเพลงโนบิตะอืม
ใครแต่งโนบิตะเป็นของใครแล้วมีใจแอนไหม
ไม่เคย ไม่เคยเห็นไดแอน
โดเรมอน อังอังอังอันนั้นไม่เกี่ยว <laughs> นะคะอันนั้นไม่น่าเกี่ยวกับใครอังอังอังน่ะนะแล้วก็กักตัวปิดท้ายที่เพลงนี้ค่ะสี่โมงเย็นกับอีกสิบเก้านาทีคงจะต้อง เรียกได้ว่าจริงๆมีหลายเรื่องที่เราจะต้องคุยกันนะคะคุณผู้ฟังแต่เอาทีละเรื่องก่อนแป๊บหนึ่ง
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
New Nissan Kicks e-Power ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณสัมผัสประสบการณ์การขับขี่แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จ มีรับประกันระบบ e-Power ให้ ห้า ปี และรับประกันแบตเตอรี่อีก สิบ ปี ขับกันได้ยาวๆกันไปเลยวันนี้ค่ะ รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Nissan Premium Protection หนึ่ง ปี และแพ็กเกจขับสบายหายห่วง ห้า ปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัดค่ะ
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
อยู่ๆก็รู้สึกตัวว่า ทำไมอยู่ๆเราเข้าโหมดซีเรียสได้เลยพี่กวาง <laughs> นึกเมื่อกี้กำลังคุยอะไรกันไม่รู้แล้วก็อยู่ก็มาแบบเฮ้ยเราต้องคุยซีเรียสทางการก่อนเรากำลังพูดถึงรถที่มีความน่าสนใจ ถูกปะเราต้องปรับเข้าโหมดน่าเชื่อถือ
ครับ ถูก
และสิ่งที่อ้อมกำลังจะพูดต่อไปมันต้องน่าเชื่อถือนะคุณผู้ฟังพี่กวางคุณผู้ฟังคิดว่าน่าเชื่อถือไหมเมื่อวานนะคะ มีการแถลงข่าวถูกไหม
ถูกครับ
ที่ผบตรล่าคนล่าสุด
คนล่าสุด อืม
ใช่ไหม
ท่านต่อศักดิ์อืม
พันต่อศักดิ์นะคนที่สิบสี่เนี่ย
อือฮึ ครับ
แถลงโชว์จับยาเสพติดล็อตใหญ่นะคุณผู้ฟังใหญ่ขนาดไหนแค่สิบห้าล้านเม็ดเอง
อือฮึ
เขานับกันยังไงเหมือนเวลาเจียดยาเลยอะ
อืม
ก็คือแล้วใส่กันอย่างกับถุงปุ๋ย
ใช่ ๆ
สิบห้าล้านเม็ดนึกว่ากระสอบใส่ปูน
อือฮึ
คือแบบเฮ้ยแต่อันนี้คงไม่ใช่ว่าอยู่ๆได้ข่าวได้ข่าวบ่ายแล้วจับกลางคืนอ่ะน่าจะมีการวางแผนการรู้ล็อตสิบห้าเม็ดไอ้สิบห้าล้านเม็ดมาเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่อยู่ๆแบบเฮ้ยได้ข่าวว่าเมื่อตอนเย็นแล้ววอวอวอแล้วไปป่ะ มันต้องไล่กันมาก่อนแต่ถ้าจะให้เท่นะ ต้นทางคือใคร
อืม
จับต้นทางที่ แต่แต่ได้สิบห้าล้านเม็ดนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะ
อืม
ดีนะคะคุณผู้ฟังสิบห้าล้านเม็ดมูลค่าสามร้อยล้านซึ่งน่าตกใจมากเม็ดละยี่สิบเองเหรอ
ใช่ ๆ เดี๋ยวนี้เม็ดเท่านี้เอง
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าสิบห้าล้านเม็ดอยู่ที่สามร้อยล้าน
อืม
สิบห้าหารสามร้อย
เขามีอย่างอื่น
มันก็คือยี่สิบ
มีอื่น ๆ อีก
พี่ว่าทำไมมันถูกอย่างเงี้ย
อือ ๆ
คือไม่ได้บอกว่าอุ้ยใต้ของถูกไม่ใช่นะคะเรากำลังหมายถึงเฮ้ยยาเสพติดมันถูกขนาดนี้เลยเหรอ
อืม ใช่ มันถูกจริง ๆ
และล่าสุดเมื่อวานมีอีกเขาบอกว่าทำมาแล้วสิบสองครั้ง รวบสิบเอกผอ.กองคลังอบต.ลพบุรีซิ่งเก๋งขนยาบ้าสองล้านเม็ด
นี่แน่
เฉียบปะล่ะอันนี้อีกจังหวัดหนึ่งแล้วมีเสื้อข้าราชการเลยนะ
อืม อืมอยู่ในรถเลย
เสื้อสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
อือฮึ
ก็คือแบบ คือเดือนกันยาเนี่ยสืบทราบว่ามีหญิงสาวนะไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งแต่มีเงินซื้อที่ดินแล้วก็เปิดโกดังรับจอดรถในพื้นที่ที่เชียงรายใกล้ชายแดนบลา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 แล้วก็เลยสืบกันมาสืบกันมาแล้วก็สืบกันมามาได้ที่สอก็คือสิบเอกสุภากรในวงเล็บสงวนนามสกุล
อือฮึ
ขนาดนี้แล้วไม่ต้องสงวนไหมคะถ้าจับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้สงวนทำไม
ยังเหมือนไว้ก่อนให้ศาลเป็นสรุปก่อนว่าผิดจริง
โอ้ยเวลาโอ้ย คือเข้าใจมันก็มีคงมีกฎหมายบางอย่างแต่ถ้าจับคาหนังคาเขานี่ยังไม่ผิดอีกเหรออย่างน้อยก็ต้องเป็นคนนำส่ง
ใช่ครับ
ไม่ได้ผลิตก็นำส่งน่ะ
อันนี้ถือว่าให้เอ่อสำหรับผู้ผู้ต้องหามีสิทธิ์ได้ protect ตัวเองเป็นกฎหมายเป็นกฎหมายข้อหนึ่ง
โอ้ตายแล้ว
อืม
แล้วนางเป็นคนของอบตน่ะ
ใช่
นางเป็นคนอบตเมื่อเมื่อวานน่ะก็คืออันเนี้ยได้อีกสองล้านเม็ดคุณผู้ฟังคะเราเอาสองล้าน
อือฮึ
บวกสิบห้าล้าน
อือฮึ
เท่ากับสิบเจ็ดล้าน
ครับ
นี่คือที่เป็นข่าวใหญ่ๆสิบเจ็ดล้านเม็ด
อืมแค่
วันเดียวนะคะ
วันเดียวเท่านั้นใช่
แต่เรายังไม่หาที่มาได้เลยว่ามันมาจากไหน
อืม
และประเทศไทยเนี่ยมีประชากรประมาณเกือบเท่าไหร่หกสิบล้านเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบครับอืม
แต่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ห้าสิบสองล้าน
ใช่
เอาห้าสิบสองตั้งแล้วหารด้วยสิบเจ็ดเฉลี่ยแล้วมันคือสามนิดๆสามจิตหนึ่ง
อือฮึ
สามคนต่อหนึ่งเม็ด คือถ้าเราหักลักกินพร้อมกัน สามคนหนึ่งเม็ดคึกกันทั้งประเทศเลยนะคะเพราะว่ามันจับได้สิบเจ็ดล้าน
มันเยอะเสียเหลือเกิน
ใช่ป่ะ
อืม
มันจับได้สิบเจ็ดล้านเม็ดเรามีคนมีสิทธิ์เลือกตั้งแปลว่าอายุสิบแปดปีขึ้นไป
อืม
ห้าสิบสองล้าน
ครับ
จับกลุ่มเนี่ยอ้อมอ้านกวง
อืม
ได้แล้วหนึ่งเม็ด
อืม
คึกเลยทำงานกันแบ่งกันคนละเศษหนึ่งส่วนสามเม็ดเหรอ
อืม
ทำไมมันหาง่ายอย่างนี้เราจะทำงานข้ามเวลาเลยนะอ้อมจากจัดรายการสามชั่วโมงอ้อมจะจัดได้ถึงแปดชั่วโมงกวงกับอ้านก็จะน็อกรอบไปถึงหกโมงเช้าตาค้าง
อือฮึ ตา ตาแข็งกันเลยทีเดียว
<laughs> นึกออกป่ะคือทำไมมันหาง่ายขนาดนี้แล้วเม็ดละยี่สิบบาท
อืม อืม
อะไรวะ หรือนวัตกรรมทุกวันนี้มันสร้างให้แบบ ผลิตทุกอย่างง่ายเหรอ
อืม
มันใช่จริงๆเหรอมันฟังแล้วมันทุกข์นะเล่าเหมือนเรื่องตลกนะคุณผู้ฟังแต่มันไม่ได้ขำนะ
อืม
มันเครียดนะ
ใช่
มันดูแบบลูกเราต้องกันลูกหลานเราแล้วก็กันตัวเองด้วยคุณผู้ฟังเวลาไปเที่ยวอะแก้วนะเครื่องดื่มอย่าวางทิ้งไว้นะมันไม่ได้มีแค่ยาบ้านะ
อืมอืม อืม
สารพัดยาเลยทีเดียวเราเนกว่ามันไว้ใจใครไม่ได้ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะคะอ้อมห้ามคุณผู้ฟังไม่ให้เที่ยวไม่ได้
ถูกครับถูก อืม อืมถูกต้อง
เราห้ามไม่ได้เราห้ามในหลายๆเรื่องไม่ได้แต่เราต้องเอาข้อมูลมาบอกกันแล้วเรายอมรับความจริงเราจะไม่มือถือสากปากถือศีลแล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่เที่ยวหรอกค่ะเอ้ยอย่าเที่ยวเลยค่ะมันไม่ดีรู้กันทุกคนอยู่แล้วเลี้ยงสือมาด้วยกันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนเรียนก็เรียนตำราใกล้ๆกันนั่นแหละ
อือฮึ
ดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุด protect ตัวเองให้ตัวเองไม่เสียใจทีหลังนะคะอ่ะฝากเอาไว้ตรงนั้น ส่วนตอนนี้กลับมาที่เมื่อวานอ้อมเห็นข่าวของไปรษณีย์ไทยค่ะ เราจะได้ยินเรื่องวันก่อนเราก็พูดสารพัดเรื่องนะ
อืม
หนึ่งในนั้นคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีมีมีเรื่องสแตมป์จำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ให้สะสม เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีไปรษณีย์ไทยเขาผุดโปรเจกต์เนรมิตไปรษณีย์กลางบางรัก ถ้าคุณผ่านแถวนั้นนะคะ เขาจัด big event ระดับ global เลยปลายปีค่ะ พร้อมเป็น gateway ส่งพลังความสัมพันธ์สู่มิติใหม่บนย่านเจริญกรุง ใครก็รู้ว่ามันเป็น hip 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 ใช่ไหมเป็นย่าน hip hip นะ โดยงานเขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ถึง สาม ธันวา รวมทั้งหมด เจ็ด วันที่ไปรษณีย์กลางบางรักค่ะ คุณเตรียมพบกับนี่สายคลาสสิก นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติหัวข้อเจ้าฟ้านักสะสม จำลองพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรส่วนพระองค์ หรือจะส่องสแตมป์ที่แพงที่สุดในโลก พิเศษสำหรับนักสะสมสแตมป์ผลงานการประกวดสแตมป์จากนักสะสมทั่วโลก เสวนาความรู้ในการสะสมสแตมป์จากนักสะสมสแตมป์ระดับโลกนะคะจำหน่ายสแตมป์และสิ่งสะสม ส่วนสายชิคสาย cool ค่ะ มากาชาปองพี่กวางกดไหม
อืมโกรธครับ
เราต้องไปกดตู้กาชาปอง art toy ที่เขาบอกว่า limited นะคะ
อืม
รวมร้านเด็ดเอาใจสายกิน มุมถ่ายรูปเอาใจสาย art เวิร์กช็อปงาน craft ที่ห้ามพลาด น่าสนใจแล้วเมื่อวานอ่ะ ดูในรูปอะเห็นเลย lighting มันออกแบบสีโทนแบบกลางคืนนะ พอเปิดเล่น lighting น่าสนใจเลยทีเดียว
ใช่ใช่สวย อืม
เตรียมตัวเที่ยวกันนะเราเจ็ดพฤศจิไอ้ยี่สิบเจ็ดพฤศจิคุณผู้ฟังยี่สิบเจ็ดพฤศจิถึงสามธันวานะ